Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
ทางด้านคริปโตสยามนะครับบ้านเราเองนะครับมาอีกประเทศหนึ่งนะครับสภาบราซิลนะเตรียมพิจารณาการจัดตั้งคลังสำรองบิตคอยน์แห่งชาตินะครับเพื่อป้องเพื่อปกป้องทุนสำรองของประเทศและก็ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ตามรอยสหรัฐและก็เอลซัลวาดอร์อารมณ์คือบราซิลเริ่มรู้สึกว่าสถานการเงินตัวเองเริ่มไม่ไหวแล้ว ต้องหา asset back เพิ่มเติมละ เพราะว่าอนาคตนะครับ ดอลลาร์จะไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ อืม อาจจะมีผลต่อราคา <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บิตคอยเออไม่ใช่ยูเออดอลลาร์จะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ เพราะอาจจะมีการลดตัวลงหรือว่าลดมูลค่าลงในตัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฟองสบู่ทางด้านของ อ่า เพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกานี่แบบ ชนเพดานจะทะลุปูนไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะชนยังไงละ ตอนนี้ก็คือรอคุณ โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีนะครับ เพื่อมาแก้ปัญหาณจุดนี้ โดยการนำบิตคอยน์เนี่ยแหละ กลับมานำมาเป็น asset back นะครับ ให้กับคลัง นะ ของประเทศเขานะ คลังการเงินของเขาเนี่ยแหละ นะ เพื่อแก้ไขปัญหาตรงส่วนนี้ไปนะครับ ต่อมานะครับ <coughs> นี่คือสัญญาณอีกหนึ่งสัญญาณแล้วกัน ที่จะ ทำให้เราทราบดีว่า XRP มันไปต่อได้อีกเยอะนะครับ ล่าสุดนะครับทางด้านของคุณ Mac Attack เนี่ย คุณ Mac Attack XRP นะครับได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่า ผู้เชี่ยวชาญเผยนะครับเหล่าวาฬเนี่ยรู้อะไรสักอย่างแน่ๆนะครับ เนื่องจากการสะสม XRP ของรายใหญ่นะครับ ภายใน สอง วันที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่มสูงขึ้น ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ เออ ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ เออ ห้าสิบ ล้าน XRP นะครับ ไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐนะ แต่ที่จริงมันก็เกินแหละ เพราะว่า หนึ่ง XRP มัน หนึ่ง ดอลกว่าแล้วใช่ไหมอืม ก็ตีว่า หกสิบ ล้านดอลลาร์อ่ะ อ่า คูณไปนะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านนะครับ โดยราคาประมาณนี้นะ ที่วาฬเก็บภายในระยะเวลาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับ ทางด้านคุณอาร์แมนโดนะ นักลงทุนนะครับ เทวดานี่ <laughs> ชื่อเขานะยศเขานะ มีประสบการณ์ยาวนานนะครับ หลายศตวรรษ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เฉิดฉายในแวดวงคริปเอ่อการเงินค่อนข้างเยอะนะ เขาบอกว่าได้ออกมาประกาศอย่าง เป็นทางการว่า วาฬเหล่านี้นะครับ ได้ทำการสะสม XRP โดยที่เขารู้อะไรบางอย่างหรือเปล่า และตอนนี้ XRP มีอาการค่อนข้าง sideway ออกข้างว่างั้นนะครับ และก็ทำทรงเหมือนจะย่อแต่มันไม่ย่อต่อ จังหวะอย่างนี้ครับวาฬชอบมากๆนะครับ เข้าไปเก็บกันให้ลืมนะ ก็ถือว่านี่มาส่งสัญญาณให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า XRP มันจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ ต่อมาอีกข่าวนะครับ คุณ Mac Attack เนี่ยเขาก็ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่า XRP แล้วก็อาแชนนะครับเอ่ออ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ เตรียมตัวเปิดตัวกองทุนตลาดเงินนะครับ โทเค็นครั้งแรกบน XRPL นะ ก็จะเปิดตัวการซื้อขายตัวนี้นะครับ หรือว่า Token Money เนี่ย Token Money Market Fund เนี่ย ก็น่าจะเป็นกองทุน หนึ่ง กองทุนนะครับ ที่เปิดในระบบของ XRP Ledger โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เปิดในตัวของเขาเองอะ่ะ ในตัวของ Ripple เองอารมณ์เหมือนเปิดให้ซื้อหุ้นของตัวเองนั่นเองนะครับ อารมณ์คล้ายๆกัน น่าจะไม่ใช่การขายหุ้นของตัวเองอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ส่วนเนี้ยมันบ่งบอกให้เห็นว่าเอ้ยตอนนี้ XRP และ Ripple กำลังระดมทุนอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า ในการที่จะผลักดันให้ XRP นั้น support หรือว่าเตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานในปีหน้านั่นเองนะครับ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยถ้า XRP ถูกใช้งานในการแทนระบบ SWIFT แบบเต็มตัวเต็มรูปแบบนะครับ Transaction จะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล และก็ระบบจะต้องรองรับให้เยอะที่สุด แล้วก็อาจจะมีปัญหาหรือว่าเกิด Supply Shock ก็เป็นได้นะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างหนักหน่วงนะครับ เพราะว่า Ripple อาจจะมีการเกิดระบบล่มได้ ถ้ามีการใช้งานแบบหนักๆจริงๆนะ ถ้าไม่แข็งแกร่งเรื่อง transaction จริงๆ นี่น่าจะโดนยับๆนะครับ <coughs> อ่ะต่อมานะครับแนวโน้มนะครับในการที่จะใช้งานเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากเรื่อยๆ ในหลายๆ รูปแบบสำหรับ XRP นะครับ ทางด้าน Ripple Lord เนี่ยเขาก็ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าทางด้านเจ้านี้นะครับผมอ่านชื่อไม่ค่อยถูกนะครับ อะไรเนี่ยกูเย็นนะครับ <laughs> เขาได้ออกมาโพสต์นะ อืมทางด้านพี่คนนี้นะอ่าเคนนี่นะครับเคนนี่นะอ่าเคนนี่นะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์อ่าพูดคุยได้ออกมาพูดคุยนะครับ กับ ซี อี โอ ของอ่าเอ็นกูเยนนะครับไถอ่าไถหรือถีเนี่ยครับเออนั่นแหละครับ สายการบินนะครับอ่าวินเจ็ตนะครับ จะเริ่มยอมรับ XRP ในการชำระค่าบริการสำหรับเที่ยวบินทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศด้วย เริ่มตั้งแต่ไตรมาสที่สองของปีหน้า อ่ะสายการบินเจ้านี้ประกาศแล้วนะครับว่า จะเริ่มมีการชำระตั๋วเครื่องบินนะครับ เที่ยวบินต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย XRP แสดงว่าชาวต่างชาติไม่ต้องเสียเวลา swap เหรียญละ อืม ไม่ต้องเสียเวลาในการที่จะต้อง มา แลกเปลี่ยนเงินตราให้ตรงกับประเทศเขานะ เออไม่ต้องวิ่งไปหาธนาคารในจังหวะที่ตังค์หมดนะครับ สามารถเอาเหรียญ XRP ที่เรามีถืออยู่ในบนกระดานเนี่ย ก็ ชำระค่าตั๋วเครื่องบินได้เลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกแล้วกัน ถือว่าเป็น use case ที่ อาอาจจะทำให้ To the Moon ก็เป็นได้นะครับ ก็ รอดูนะครับว่าเออมันจะไปได้จริง ๆ หรือเปล่านะ ก็มีคนมาแซวบ้างก็มีนะว่าเฮ้ยมันจะจริงหรือเนี่ย มันจะไปได้จริงเหรอเนี่ยก็หลายๆ คอมเมนต์เขาก็มาแซวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ คลิปนี้ผมก็ชอบมากๆนะ ก่อนหน้านี้มันเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ <laughs> ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า บ้าง ศูนย์จุดหก บ้างนะครับ ตอนนี้กลายเป็น หนึ่งจุดสาม แล้วนะครับ หนึ่งจุดสาม ไม่ซื้อครับ ไปซื้อ หนึ่งพัน นะ ก่อนหน้านี้ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับ ไม่ซื้อไปซื้อ หนึ่งร้อย ใช่ไหม ตอนนี้เขากาว หนึ่งพัน กันแล้วนะครับ ทางโซนนู้นนะ อืม อันนี้ก็รอดูแล้วกัน XRP จะไปถึงจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับ ต่อมานะครับทางด้านของคุณเลวี่นะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์นะบอกว่าล่าสุดนะครับ อี ที เอฟ XRP ตัวถัดไป ที่จ่อที่จะเข้ามา ต่อคิวยื่นเอกสารเปิด อี ที เอฟ นะ ก็คือทางด้านของ เอส บี ไอ Holding นะครับอ่า Holding and Franklin อ่า Franklin Temple เอ่อ Templeton นะครับ I นะครับ XRP ETF นั่นเอง ก็คือเจ้านี้ก็น่าจะเป็นเครือธนาคารนะครับของ เอส บี ไอ นั่นเอง นะที่จะ เข้ามาเปิดฟังก์ชันของเจ้าตัว อี ที เอฟ นั่นเอง หลังจากนี้นะครับผมมองว่าราคา XRP จะไปได้แรงมากๆก็อยู่ที่ อี ที เอฟ ได้แหละ จุดเด่นๆนะครับ อี ที เอฟ กับอีกอันหนึ่งก็คือแต่ละเจ้าเปิดตัวระบบ Swift อ่า XRP แทน Swift นะ Transaction ต่างๆ ข้ามประเทศเนี่ย เรามาดูกันว่าอ่ะมีกี่เจ้าบ้างที่ยื่นไปแล้วนะครับสำหรับ XRP ETF นะ อืม ก็มี Bitwise ยื่นไปละ ไอตัวติ๊กถูกเขียวๆเนี่ยก็คือ Trust นะครับ XRP Trust นะ ผ่านละเหลือแค่ ETF เต็มๆอ่ะเต็มรูปแบบเขาเนี่ยอ่ามีอยู่แค่ ETF อย่างเดียวที่เต็มรูปแบบนะครับ ก็มี Bitwise เนาะอ่า Canary นะ Canary Capital นะครับ แล้วก็ Grayscale ยื่นไปแล้วเป็นอ่า เจ้าตัว เอ็กซ์ อาร์ พี Trust นะครับ เหลือ อี ที เอฟ นะ แล้วก็ Wisdom Tree นะ ก็ยื่นไปแล้วนะครับ อ่า เอส บี ไอ Holding นะ ก็อีกเจ้าหนึ่งที่เตรียมตัวที่จะยื่นนะครับ กับอีกท่านหนึ่งก็คืออ่าทางด้านของ Franklin นะครับ Tem อ่า Templeton นะครับ ก็จ่อที่จะยื่นอยู่ส่วน BlackRock น่าจะรอเชิงก่อนนะอ่าถ้า BlackRock เป็นคนยื่นต่อมาอีกที น่าจะ <coughs> confirm อ่าคิดง่ายๆก็คือถ้า อี ที เอฟ ทั้งกี่เจ้าเนี่ย ทั้ง เจ็ด เจ้าเนี่ย ผ่านพร้อมกันนะครับ และเปิดตัวให้ซื้อขายพร้อมกันนะ ผมว่าราคา XRP น่าจะไปได้ไกลอยู่พอสมควรนะ เพราะว่ามันจะมีเม็ดเงินมหาศาลครับหลั่งไหลเข้ามา เพราะว่ามันไม่ใช่รายย่อยแล้วแหละที่จะเข้ามาในจุดจุดนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ต่อมานะครับทางด้านข่าวของอ่า The Crypto Basic นะก็ได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าสมาชิกของ World Economy นะ Forum นะครับยอมรับว่า XRP เป็นเหรียญที่ดีที่สุดอ่ะเหรียญที่ดีที่สุดในนี้เขายกย่องในในเรื่องอะไรในเรื่อง transaction ครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่สามารถรองรับ transaction ในมหาศาลจำนวนมหาศาลได้มากๆ และก็การใช้จ่ายทั่วไปอ่ะการที่เราจะซื้อของหรือว่าใช้จ่ายหรือ transaction โอนเหรียญต่างๆเนี่ยมันต้องรวดเร็วแล้วก็สะดวกแล้วก็ทันทีนะมันก็เลยต้อง XRP นี่แหละเข้าแก๊ปที่สุดละในการที่จะเอามาช่วยแทนระบบของ ยู เอส ดอลลาร์ที่เป็นสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยอ่าหรือว่า ซี บี ดี ซี เนาะที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เกลียดนักเกลียดหนาเนี่ยเออไม่อยากได้นะอันนี้แหละครับ XRP นะน่าจะมาแทนตรงจุดนั้น เพราะว่าเขาประกาศตัวแล้วว่าเออเขาจะมาชิงส่วนแบ่งของระบบ สวิฟต์ นะหรือว่าโอนเงินข้ามประเทศเนี่ยน่าจะได้ใช้งานกันจริงๆ แบบจริงๆ จังๆนะครับ โดยทางด้านของคุณชอลนะครับ คุณชอนเนี่ยอ่าคุณชอนเนี่ยแกก็ออกมาทวีตพูดถึง XRP นะ บอกว่าอืม XRP นี่เป็นเหรียญที่ดีมากๆนะ ที่จริงคือเขาคนนี้นะครับ ที่เป็นอ่า World Economic นะฮะอ่าใช่ไหมอ่า World Economic Forum นะครับเขาก็เป็นคนพูดเองนะบอกว่าเขาตกใจมากๆนะ แล้วเขาไม่อยากเชื่อนะครับว่าฉันไม่ได้เป็นเจ้าของ XRP เลย แต่ฉันคิดว่ามันเป็นเหรียญที่ดีมากๆนะครับ ตอนนี้ XRP ดีจัดนะครับ ก็อารมณ์เหมือนออกมาอวย XRP นะ เพราะว่า XRP ตอนนี้แนวโน้มการชนะคดีแบบใสๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมันมาแล้วนะครับ แล้วก็อืมแล้วก็รออย่างเดียว รอทางด้าน เซกนะครับอ่าประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าอ่าเขาเรียกว่า ถอนอุทธรณ์นะครับ แล้วก็ตัดสินให้ทางด้าน Ripple เป็นฝ่ายชนะไปนั่นเอง อันนี้รอแค่คำยืนยันอย่างเดียว ไม่งั้นก็รอให้ทางด้านคุณแกรี่ เกนสเลอร์ ออกแบบจริงจังก็คือวันที่ ยี่สิบ เนาะ อ่า ยี่สิบ มกรานะครับ ยี่สิบ มกรา นะ ก็ถ้าออกจริงก็ อืม เจอคนใหม่ครับ เจอคนใหม่น่าจะดีกว่านี้นะครับ น่าจะดีกว่านี้ เพราะว่าคนใหม่ที่เขา predict กันว่าจะมาแทน อ่า เจ้าหน้าที่ เซก เนี่ย ค่อนข้าง ค่อนข้าง เข้าใจในเรื่องคริปโตเคอเรนซีมากๆนะครับ แล้วก็ เข้าใจใน ในทิศทางบวกนะ ไม่ใช่เอะอะฟ้องเหมือนคุณแกรี่ เกนสเลอร์นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็ทางด้านของ อ่า กัปตันนะครับ การกัปตันเอาคอยนะ ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวแล้วบอกว่า XRP นะครับ ราคาพุ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ทำ Golden Cross แล้วส่งสัญญาณที่จะ พุ่งไปข้างหน้าอีกแล้วนะครับ ก็คือเตรียมตัวที่จะ breakout ขึ้นไปอีกนะครับทำ all time high นั่นเอง ก็คือ high เดิมเขาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ดอลลาร์เนาะ โดยประมาณนะครับ ผมจำเลขคร่าวๆไม่ได้นะ อ่ะ นี่ไง เขาระบุไว้นะครับ อ่า น่าจะยืนเหนือนะครับ อาจจะเข้าใกล้ all time high ที่ สามจุดสาม ดอลลาร์นะครับ ในเร็วๆนี้นะ ในเร็วๆนี้ของเขาเนี่ย ที่ดูในกราฟเนี่ย มันไม่ค่อยชัดเลยเบลอมาจัดๆเลยนะ จากตัวข่าวเนี่ย ตัวรูปเนี่ยที่เขาเอามาเนี่ย เบลอจัดๆเลยนะ แต่เขาระบุ ในนี้ไว้นะครับ บอกว่าอยู่ที่ประมาณ สามจุดสาม ดอลลาร์นะครับ ในระยะใกล้นี้น่าจะเป็น ในช่วงสิ้นปีนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าดูไม่ออกเลยครับว่า time frame เท่าไหร่เขาใช้ยังไงนะ เออ ภาพแม่งโคตร โคตร โคตรแตกนะครับ เออ ดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วในเชิงเทคนิคแล้วเกิด Golden Cross ตรงจุดนี้นะ เหมือนครั้งก่อนก่อนที่จะบีบตัวดีดขึ้นมาเหนือ หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเอง อืม ตรงนี้แหละ เกิดตรงจุดนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ อ่า ถ้าเราไปดูใน Trading View Trading View มันเกิดแบบนี้ขึ้นอีกแล้วนะครับ Golden Cross เนี่ย อ่า เนี่ยครับ แบบนี้เนาะ เออ เนี่ยมันเตรียมตัวตัดขึ้นอีกแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะตัดขึ้นไปแล้ว ถ้าเราไม่ดู เอ็ม เอ ซี ดี นะ อืม ดู อาร์ เอส ไอ เนี่ย เออ เตรียมตัวตัดขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็จะตัดขึ้นอีกรอบหนึ่งเนี่ย ซึ่งผมก็ตีในโครงสร้างนี้มานะครับ ซึ่ง ค่อนข้าง เห็นภาพชัดเจนมากๆนะ อ่า XRP ดูในในลักษณะนี้ไปเลยนะครับ เนี่ยเส้นสีน้ำเงินพอตีกรอบขึ้นมาปุ๊บ อ่า เข้าแก๊ปพอดีเป๊ะนะครับ ไปจริงครับ ผมตอนแรกว่านึกว่าเออมันจะชนมาแล้วย่อมาก่อน แล้วก็ไปต่อนะ เพราะว่า Bitcoin เป็นไง สถานการณ์ Bitcoin มันย่อไง แต่ตอนนี้ Bitcoin ดีดกลับขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า Bitcoin พยายามยืนขึ้นเหนือศูนย์นะอ่าตอนนี้นะครับ เตรียมตัวตัดขึ้นเหนือศูนย์และ อาร์ เอส ไอ ก็ดิดชี้ขึ้นไป ในด้านบน อยู่นะครับ ก็เตรียมตัว Bitcoin จะไปต่อรอบนี้ถ้าขึ้นไปได้นะครับ ถ้าขึ้นไปได้แรงๆขึ้นเหนืออย่างนี้ได้นะครับ ก็น่าจะถึงแน่นอนครับ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐถึงแน่ๆนะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า XRP จะไปตามแนวนั้นจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทำทรงนี้อีกรอบแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำทรงนี้อ่า ก่อนที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ สวิงอยู่แถว หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ย ก่อนที่จะดีดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับ อันนี้ time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อ่า แล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นลักษณะของ time frame ที่ใหญ่มากๆนะครับ อืม สามเหลี่ยมใหญ่ แล้วก็เกิดสามเหลี่ยมย่อยนะครับ ที่จะส่งสัญญาณแบบนี้ขึ้นอีกแล้ว ก้อนเล็ก ขึ้นมาขนาดนี้ ก้อนใหญ่จะไปขนาดไหนนะ ก็ถ้าเพื่อนๆลองตีกันง่ายๆแล้วกัน อ่า เอาความสูงนะครับ ที่หลุดจากขอบเนี่ย มาเทียบขอบนี้นะครับ รอบนี้นะครับ จะไปถึงที่ เก็บสองดอลลาร์อีกนิดเดียวนะ สองดอลลาร์น่าจะถึงนะ ถ้า ถ้า ถ้าไต่ขึ้นไปได้นะ อืม รอบนี้น่าจะแรงกว่านะครับ <coughs> รอบนี้น่าจะขึ้นไกลกว่าก่อนหน้านี้นะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ เป็นการคาดการณ์โดยตัวผมเองนะครับ การคาดการณ์โดยตัวผมเองนะฮะ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ศึกษาข้อมูลให้เยอะๆนะ อ่า ผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนใดๆนะครับ อ่ะ ก็ถือว่า Golden Cross เกิดแล้วนะ เตรียมตัวที่จะไปต่อนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้อง รอดูแล้วกันว่า XRP เนี่ย <coughs> แต่ละคนตั้งเป้าไม่เหมือนกันนะครับ อ่า บางเจ้าก็ออกมาบอกว่าจะไป สาม ดอลลาร์ถึง สิบห้า ดอลลาร์ภายในสิ้นปีนี้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นปีหน้าในช่วงเดือนเมษา XRP จะไปแตะที่ สามร้อย ห้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ บางเจ้าก็บอกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์นะ อืม บางเจ้าก็บอกว่าไปเป็นพันเลยครับ โดยเฉพาะ ทางด้านก่อนหน้านู้นนะครับ ที่ทางด้านของ Wall Street Journal เนาะ คาดการณ์หรือ predict ไว้ว่า XRP เนี่ยจะไปแตะถึง แปดพันเก้าร้อย กว่าดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ขอให้เห็นสัก สิบ ดอลลาร์ก่อนเนาะ <laughs> ขอให้เห็นสัก สิบ ดอลลาร์ ห้าสิบ ดอลลาร์เนี่ย เอาให้ถึงก่อนนะครับ เออ ถ้าถึง ร้อย ดอลลาร์เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะ อันนี้ก็หลายๆคนก็รอลุ้นกันอยู่ว่าจะไปถึง ห้าสิบ ดอลลาร์เมื่อไหร่ จะถึง ร้อย ดอลลาร์เมื่อไหร่นะครับ